สบายดีทุกคนมาเจอกับพวกเราก็คือตีน่าและกาแกมบุ๋มเนาะมื้อนี้แกมบุ๋มจะพาตีน่าเฮ็ดหยังเนาะ
สบายดีทุกคน เฮ็ดหยังคือว่าได้ฝักอันนี้
ทุกคน ซึ่งว่าอันก่อนหน้านั้นเนาะคลิปของแกมบุ๋มก็คือมาบ้านแล้วก็อ่า ตัวนี้ก็จะว่าเอิ้นว่าหญ้ากระต่ายเนาะซึ่งว่าจะให้ตัวเป็ดกับตัวไก่กินเดี๋ยวจะถามตีน่าว่าอ่าอยู่บ้านตีน่าเคยเอาแบบนี้ให้ตัวเป็ดกินบ่
มีแต่เอาหำแล้วก็เอาข้าวสารเกลือหรือว่าข้าวเปลือกเกลือ
โอ้
แต่บ่เคยเอาอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวแกมบุ๋มจะสอนให้ตีน่าฟักแบบนี้เนาะซึ่งว่าฟักให้แรกแล้วก็แบบหลังจากนั้นเราจะผสมหำเนาะแล้วก็ผสมหำแล้วก็ จากนั้นก็จะพาตีน่าไปเกลือไก่ซึ่งว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเช้าเนาะซึ่งว่าก็ยังสิมีหมอกอยู่แล้วก็อัปเดตปัจจุบันก็คือบ้านขอนแก่นเมืองหินเฮิบแล้วก็คือต้องได้บังคับให้ตีน่าตื่นเช้าเพื่อเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไอเอเนาะบ่ฮู้ว่า
ครับ
บ่ฮู้ว่าไอเอได้นอนหลับดีบ่เมื่อคืนนี้
รับรับรับดีบ่แก้มบุ๋มมา
อันนี้แหละเอ็ดเปิ๊กเปิ๊ก
โมถามตีน่าว่าตีน่านอนหลับสันดีบ่เมื่อคืน
เข้าเบิดคืน
อืมฝันดีบ่ตีน่า
นี้
บ่ได้ฝันหยัง
นั่นรับนั่นรับดีบ่
ก็
มีเสียงรบกวนหยังบ่
มี ซึ่งว่าคืออันแก้มบุ๋มต้องบอกให้ FC ทุกคนฮู้เนาะแบบบ้านแก้มบุ๋มนะก็เป็นวิถีชีวิตของแบบนี้เนาะธรรมดาแบบก็เจ้าต้องตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ก็เออเป็นปกติก็เลยต้องได้ให้ไอเอกับตีนาลุกแต่เช้า
ครับผม
เพื่อว่าจะได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างตอนเช้าภายในบ้าน
หลังจากที่เฮาก็ได้เดินทางมาอย่างลำบากจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เฮาสิดำเนินกิจกรรมนะครับ อยู่บ้านน้องแก้มบุ๋มนะครับ เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ก่อนอื่น อีพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิต้อนรับเฮาเพิ่นว่าสิเฮ็ดตัวแบบสุกินนี่ดีติ
แมนแมนแมนไปตอนหับตัวแบบ
มัน บ่บ่ได้ผิดหยังติ
บอบอบได้ผิด
เฮาเฮาไปใส่ฮื้อติหน้าเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดเป็ดนะ
เพิ่นเอ้ยมีโตบ่ให้ฆ่าเป็ด
ไป เฮ็ดเฮ็ดมีตู้
แม่นบอก
รอบแรกไปนี่เพิ่นจะบ่ให้ขาเป็ดให้กิน
แต่ว่าถ้าเราถือไปว่าเป็นแฟนกันที่เนาะบ่ให้กิน
อ๋อ มัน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 บ่ได้อันนั้นดิเพราะว่าเขาก็บ่ได้ถือแม่
อันนี้ธรรมดาเนาะอันนี้เป็นการต้อนรับก็คือจังไปบ้านอ้ายล่ะต้มไก่สุกินบ่เป็นหยัง ขางัวสุกินบ่เป็นหยังพี่น้องไปยาม
แต่ว่าไอเอกตีน่ากินแม่ได้ตี
ก็ได้อยู่เคยกินอยู่ตีน่าเคยว่า
อ่า เดี๋ยวเธอหน้ามื้อหน้าเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเขาจะขอตัวแม่เนี่ยมีพอตัวหนึง
พี่พ่อเลี้ยงหลายตีแว่น่ะ
เลี้ยงหลายอยู่แต่ว่าก็ขายได้สองสามตัว
เลี้ยเลี้ยงไว้ใส่
เลี้ยงไว้ข้างหลังนี่แหละเดี๋ยวจะน้อยจะให้
โอเคเดี๋ยวเที่ยหน้าเฮาจังไปอัปเดตเบิ่ง
แมนแมนแมนเดี๋ยว
อ่ากิจกรรมของน้องแก้มบุ๋มมา
มามา ลองมาเฮ็ดนี่เบิ่ง
เดี๋ยวอันนี้การเฮ็ดเป็นกรรมให้ตีนาแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ตีนาฟักเดี๋ยว
เอากะแก้มบุ๋มเฮ็ดก่อนติล่ะหึหึติ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิสอน
หึหึเป็นเลยบ่
เดี๋ยวถ้าพี่เดี๋ยวเราก็ซอยจังซี่เนาะ
อืม
ซอย ซอยสิเฮาเฮ็ดให้มันแหลกเนาะถ้าว่าเฮาเฮาถนัดเฮาถนัดเฮาก็สับไวๆเลย
อืม โอ้ย
เอ้ยยาน
นี่ คือตีนายาเนาะแต่ว่าแกมบุ่มเรื่องแล้วเพราะว่าเฮ็ดแต่น้อยนะเป็น
เออ
เป็นเวียกประจำวันแต่น้อยๆเนาะก็เลยว่าเรื่อง
เจองับตี
เออ
พี่น้องเพิ่นถามว่าน้องแก้มบุ๋มเป็นชนเผ่าหยัง
ส่วนเฮากำ
เออบอกเลยว่ากะมุ แต่ว่าก็สิเฮาก็สิมีการเรียนรู้หรือว่าสอนภาษาเนาะ
แต่ว่า ประตูเป็นละลุ่มแม่นประตู
อ้ายสิอยู่นำไปจักเดือนหนึงได้ปะ
ได้
อย่าฝ่ารำคาญกันเด้อ
อ๋อบ่รำคาญ
ก็แต่อย่านอนตัวเชื่อ
เออนอนกดแข่งกันเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ตีนาเบิ่งมัดหนึ่งก่อนเนาะแล้วให้ตีนาเฮ็ดลองเบิ่ง
อยู่บ้านตีน่าเฮ็ดแบบนี้มีแต่แบบบ่ได้อั่นซอยแบบนี้มีแต่ซอยธรรมดาแล้วก็เอาให้ไปต้ม
แม่นบ่
ต้มให้อันเปื่อยแล้วก็ให้ตัวหมูกิน
ตัวหมูอ่ะ
อ๋อแม่นบ่หญ้าตัวนี้ต้องต้มว่ะบ่ต้มตี
อืม
ให้ตัวหมูกินมันบ่กินเด้
หากก็เห็นว่าเขาจะต้มแต่ว่า
หมูหมูหมู
แต่ว่าบ้านที่บ้านอันแก้มบุ่มเนี่ยบ่ได้ต้มเลยทุกคน
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหญ้ากระต่ายที่คุ้นๆอยู่พี่น้องอยู่น้ำบ้าน
อยู่ไทยมีบ่
มีเห็นอยู่
มันมีน้ำท่งให้ท่งนานะ
อืมอืมแต่บ่ฮู้ว่ามันจังไงหั่นล่ะเห็นอยู่เห็นอยู่
อืม
บ่ฮู้ว่ามันเอิ้นหยัง
โอ้ย
เขาเอิ้นว่าหญ้ากระต่ายนี่แหละ
อันนี้เนาะ
บุ๋มเอ้ย
ซอยบ่เฮ้ย
ได้อยู่
เล็บสิฟงเด้อ <laughs> อีหลาระวังดีๆเด้อ
เฮ็ดใครนิ้วมันสิไปนะ
เออ
บ่มันเรื่องนะทุกคนมันก็ธรรมดา
พริกไหมนางได้ตีหน้าไปพริกกันนั่นซอยเห็นไหม
ตอนนี้ก็ปิ้งปลานำเนาะ
โอ้พริกแบบเออฟักแบบนี้
แม่นแล้วก็ปลาให้แลกเพราะว่าตัวเป็ดมันมันจะกินแรกๆเด้ มันบ่คือตัวหมูเฮาสับธรรมดาก็ได้อันนี้
อืม โอเคเลยพี่น้องเฮาก็สิได้เอา บรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่ให้เฮ็ดนำแหน่บ่
มันก็ตึก ไอ้อยากเฮ็ดบ่
ลองเบิ่งดิเออมา
ลองบ่ ได้จับกล้อง
จับนี่เข้ากันมานี่
จับจับให้มันเป็นเรียบๆก็ได้
นี่หวะ
ปลา
จะบ่บ่ให้มันเรียบๆก่อน เดี๋ยว ตอนนี้จะให้ไอเอลองเฮ็ดเบิ่งเนาะเพราะไอเอบ่เคยเฮ็ด
ซอยน้อยๆที่สุดเห็นบ่
ถามไอเอเคยเฮ็ดแบบนี้บ่
บ่เลยบ่เคยเลย
<laughs> มื้อนี้เนาะจะให้ไอเอกับตีนาเนาะเป็นเมสีเรือน <laughs> อันนี้ให้เป็ดหรือให้ให้ให้เป็ดหรือให้อันหมูกินตีนาเออเพิ่นสิสับอีก
เอ้าก็เฮ็ดคือบุ๋ม
สับคือเฮาสับลาบหั่นเด้อ
เฮ็ดหยังก็คือบ่เข้าตาแท้พี่น้องสิว่าเด้
เฮ็ดคือโยกหั้นนะ
เอออัน
เออส่งคืออยู่ทุกคน
อันใดอันใดแรกๆอันใดใหม่ๆมันอาจจะติดขัดแหน่จักหน่อยต่อไปก็อาจจะ
อืมเป็นครั้งแรกของไอเอ
เชี่ยวชาญอาจจะได้มาเป็นลูกเขยทางนี้หรือทางใดก็
เอ๊ะ
เออจะได้คนข้างๆหยิกได้
ถัดไป
โอ้ยสัว
ว่าไปซั่นล่ะต่างเรียนรู้วิถีชีวิตเนาะ
แมน
ก็คือสิบ่มีแก้มบุ๋มแค่คนเดียวที่เห็นแล้วนี่ ผ
แมูน
้แสบผู้สาวในบ้านในเขตนี้เขาก็คือสิเฮ็ดเป็นเบิดติเนาะ
แมนแมน
แม่นบ่อยู่ในพื้นที่กันเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
แมน แมนส่วนหลาย
บ้านอื่นก็เฮ็ดคือกันบ่อันนี้ปลูกคือไปหามา
ไปหาธรรมชาติ
หาธรรมชาติแม่นบ่
แมน
อ่าเดี๋ยวไอ้เอเอานี่ให้เบิดก่อนเด้อติน่านั่นเอา
ซอยน้อยๆได้ป่ะ
อันเคยอันเคยสูบซ่านี่ก็สิลืมอยู่ดอกติอืม
บางบ่อาเอมากแต่ว่า
หึ
เออขนาดอีแม่ใส่แก๊สเด้
อืม
มัน
เบิ่งเด้อแตะเบิ่งเด้อ
มีฟืนหลาย โอ้ทุกคน
คนละอย่างเลยกับจะฝักกับเอฝัก
โอ้ก็ทรงคืออยู่ได้เบิ่งการฟัก แขกไม่ได้รับเชิญก็มา
ถนัดลาบดีถนัดฝักลาบ
อืม
เออ
ฝักซีนฝักซอน
นี่ไม่เหมือนกันครับ
เออ ให้แรกๆเด้อ โอ
เป็ดสีเครียดให้
้
มื้อนี้มื้อเดียวมันคงสิอดกินเป็ดไก่นะโอ้อดกินอดกินพอตาย
เอา
เดี๋ยวมื้อหน้าว่าสิขอเป็ดนำอีเมอยู่
มือหน้าเนาะ
แม่น
มาแบบเตียงตัวนั้นตัวนี้ไอเอเทียนหน้ายังมาอีกเด้อดิวะ ทีหน้าลองเบิ่ง
โอเค เดี๋ยวให้ตีน่าเห็นเนาะ
เห็นแกมบุ๋มเฮ็ดให้เบิ่งอยู่
นี่เป็นซอย โอ้ตีน่าทรงคืออยู่ไหน
เออ
แต่มันก็มีความเสียว
อ๋ออีหลีเมื่อกี้นะถึงมืออีหลี จิตหนึ่งเลย
ถ่ายไปตีน่ากันก็ได้
อีหลีเด้
มีดมันเข้าดีวะ
เออเลือดซึมเลยบ่ได้กะว่ามันสินั่นนี่จับเพื่อมันจิกเลย
มีดมันครบ
คมหัก แกะเลยซื้อได้บ่ได้หรอก
มานั่งน้ำเดียวอะ
มา
เออมาแม่กินปลาก็
โอเคเลย แม่สิเรียนที่ดีน้องแก้มบุ๋มแก้มบุ๋ม
ก็ไม่ไหม้เนาะ
หืม
เห็นคลิปหนึงว่าจังดอกค่าดองเท่าใดก็มาบอกสู่ฟังเนี่ยคร่าวๆเชื่อหนาสิเปิดใจเจาะลึกก็นี่
คิดอะไร
ที่แก้มบุ๋มว่าค่าดองเท่าใดก็สิบสิบล้านมา
สิบล้านกีบบ่แม่นสิบล้านบาทได้ทุกคน
อืมบอกคำติ
บอกคำเอาแต่งัวตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่ง
สิล้านกีบหมื่นไป
<laughs>
ทุกคนมีเงินมีเงินแต่
ไม่เงินสองหมื่นก็ได้แล้ว
สองหมื่นอืม
อันนี้มันเงินโอนจองเลย
<laughs> เห็นแก้มผมเว่าในคลิปเดนสิเดี๋ยวเที่ยหน้าเขาจะเจาะลึกเบิ่งหีดคองวัฒนธรรม อันนี้พี่น้องครับเบ้าเอกกับขออนุญาตที่ผมน่ะถามว่าเป็นหยังค่าดองเท่าใดยังซั่นซี่บ่แม่นว่าถามล้อเล่นเด้พี่น้อง
แม่น
อยากฮู้ว่าวัฒนธรรมเขาเจ้าเนี่ย แต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจ้ามีมีวัฒนธรรมจังไดการแต่งดองของพื้นที่ของเพิ่นเนี่ยประมาณใดนะเนาะอันนี้บ่แม่นว่าเป็นตัวสาวลาวเด้บ่แม่นผมเป็นตัวแทนครับพี่น้องครับ เพื่อที่อยากเอาความรู้ให้พี่น้องได้รู้ว่าในพื้นที่แห่งนี้นะครับว่าเพิ่น
นี่มัน
มีวิถีชีวิตจังไดเนาะเอา
เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้เอเอสัมผัสลึกๆแล้วก็จะตั้งใจเว้าความจริงให้เอเอฟังเลยอันนี้กับบริตัว
เออเจาะลึกเลย เออเอาเอาจริงแท้เลย
เว้าเว้าจากจริงเลย
เหมาะสมฐานะเลย
เพราะว่าตามตามเขตเนาะมันก็ต้องคือฮีตของของไผมันมันต่างกันเนาะเดี๋ยวจะให้ไอเอสัมภาษณ์อีกเทื่อหนึ่งว่า
อืม
มันจริงหรือแท้บ่เนาะ
เออโอเคเลย อ่ะเดี๋ยวให้จีน่ากับแก้มบุ๋มฟังได้แล้วเราก็ไปบุกคอเป็ดกันเลยเนาะ
เขายังบ่เคยอันไปจากเทื่อมาสุดแล้วก็บ่เคยไป
คอกเป็ดนะ
อืม
ตอนนั้นพากันมาแรกๆเนี่ยไปทายอยู่ใส่หัน
อยู่ตราด
ตราด
ตีน่ามาบ้านนั่นแกปุ่มครั้งแรกปีใด
สองพันสิบเอ็ด
จือบ่ สองพันสิบเอ็ดทุกคนพูดจากกันตั้งแต่สองพันสิบเอ็ด แล้วก็หาก็จะมาเริ่มเฮ็ดคลิป
รู้จักกันแล้วก็ช่วงนั้นก็หายไปหรือว่าติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอ๋อ
กับได้ ติดต่อกันเรื่อยๆ แต่บ่ได้บ่ได้เฮ็ด YouTube นั้นปีหน้าเพราะว่าบ่นั่นน่ะบ่ตอนนั้นยังบ่รู้สึกแบบว่าอยากอยากสร้างช่องเป็นของตัวเองก็เลยว่ารู้สึกว่าเออ
บ่ได้ลงโซเชียล
ตอนนี้ก็มี
อยากลอง
FC หลายแล้วติเป็นหมื่นละเฮ็ดต่อเนื่องเด้อ
แม่น โอเคจะได้เข้าคลิปมันตีน่าดุๆอยู่
อืม
จะได้เกาะกระแสตีน่า
ตัวนี้เฮานี่ก็กระแสแกบุ
แก้มหมู <laughs> มา บารมีอ้ายมันเริ่มลดลงแล้วครับตีน่าตะกี้มีแต่ผู้มาหาอยู่เนาะตะกี้เขาไปใส่คนคนอยากให้ไป
ได้อยู่เขายังจะมีผลงานกันหลายอยู่
โอเคเลย โอเคอ่ะเขาจังไปเบิ่งอยู่คอกเป็ดกันพี่น้อง
โอเค
<laughs> ทำการปรุงอาหารให้กับตัวเป็ดนะครับอยู่อยู่ภาษากะมุกะเอิ้นเป็ดเลยแมันบ่
ปัดปัด
ปัด
สเอ็ดเป็นเป็นสลัด
เกียเกียเป็ดนี่ว่ายังเกียปัด
สละอัดเป็นสละเอ็ด
สำนัก
อืม เกียปัด เกียปัด โอเค
ไปที่นายกไปเลย
หายนี่ครับ เดี๋ยวว่าไอสีบุกหลังบ้านน้องแก้มบุ๋มเลยนะครับ ว่าเป็นไปเป็นมาจังไหนอู้หูบรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง
บลม
ช่วงนี้ก็
หลายให้หลายแล้ว
โอ้สวนใหญ่กว้างขวางดีตัวนี้มาไปสุสุผสมอาหาร โอ
ทำไมต้องได้ซอก
้
กูไม่รู้
วัสดุอาหารที่เตรียมไว้คือไว้ถ้าเกียร์เป็ดเกียร์ไก่อย่างเดียวบ่
บ่ได้มาบ้านดนเนาะแก้มบุ๋มก็ได้เนาะบ่ได้มาตลอดดนๆก็ได้มา พาเฮามาตั้งใจพาเฮามานี่นะ
อืมอ่า เอาห้ามหนึ่งคุบ่
ทำ ทำส่ง
ห้ามสอง
อันนี้สุดคุณแม่
สุดคุณแม่เนาะ
ทำ
อืม
ห้ามสอง
ส่ง หัวอาหารหนึ่งเขาวเปลี่ยนหนึ่งติ
ใส่หัวอาหารปึ๊บ
เอาไปละซอกแล้วแบบนี้เขาเปลี่ยนหนึ่งถ้วยบอก
ขยันจังซี่นี่หนุ่มไทยก็สิ
ไป ตักหัวอาหารเครื่องเครื่อง
หมายปอง เห็นบ่
เส้นมันบอก
ขยันแล้วนี่หนุ่มไทยก็สิหมายปองหลายแหล้วผู้ใด
เปลี่ยนบ่แม่นนะบ้าน
เฮ็ดกินเป็น เกลือเป็ดเกลือไก่เป็น
เมียนเฮียนเมียนซานก็เก่ง
อืม
เฮ็ดเวียกเวียกลุยก็ได้ว่ะ
อันนี้ ได้ได้เบิด
อ
เห็นืเห็นหน้าตาคือเสียนอย่างบ่ได้เนาะแต่ว่ามันตรงกันข้ามทุกคน
ม เออ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกสูตรก็คือมีมีอันส่วนประส่วนผสมส่วนประกอบก็จะมีฮัมสองถ้วยข้าวเปียนถ้วยหนึ่งแล้วก็หัวอาหารถ้วยหนึ่งเนาะทุกคน
ได้ได้เอาน้ำป่นบ่
ต้องได้ป่นค่ะ
คนกล้าอมอม
ไม่ป่นมันจะแค้น
อมปะปนใช่นี่
อม
ป่นก้าไปว่า
เฮ้ ปน
ป่นแล้วเนาะ
ปนละเนาะ
อืม
ไม่ใช่ทุกคนเบิ่งฝืน อีแม่ความดุนะ
นี่แม่เฮ็ดให้เลย
แม่ยันมือลูกสาวเปื้อน
<laughs> มือสาวมหาลัย
คน
คน
ใส่ให้มันเป็นน้ำได้ป่ะแม่
อ๋อเห็นมัน
ให้มันเป็นหมาดๆนิดนึงคือเฮาเกลือนะติ
มันมาดวะ
น่าสุด
อันนี้นะสตรี
ปบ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 
ตื่นเศร้าในจากหน่อยล่ะเนาะมา
มาขอบใจค่ะไปเรา
ขอบคุณค่ะ ไปเดิน
เรายกบะหมี่ออกที่เรา
หนักว่ะ
กามตะกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกเดี๋ยวจะกด
นี่
ได้ตีหน้าหก
กุ๊ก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 เอ็นเอ็นคือกันอยู่วะ
เออหอกสามสามบอล
นี
อุ้ยสิเบิดก่อ่นนี้เลย
หอกสามบอล
อะตัวใกล้ก็กินน้ำเดียววะ
ตัวไกลก็กินแมน เดี๋ยวจะไปเอาอันเปีย
อ๋อ อาหารเรากินให้เป็ดกินแล้วเป็ดก็เป็นอาหารให้เรา
ลำเอียง อันนี้หน่อยนึง
มาแม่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 
อู้ยหลาย
เออแซ่บบ่น้อหมูเจ้านี่น้อ
อิ่มอิ่มแล้วมันเข้าเลยแม่ก็
เออ พอดี พอดีลาบแล้วซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวแล้วพี่สิออกไปตีมันบ่กล้ามากินติ จะบอกเตะเลยแม่บัดนี้
มันจะสีดำ
นี่แหละครับพี่น้องครับคือวิธีการดำเนินชีวิตนะครับ ของน้องแก้มบุ๋มนะครับ อยู่ที่อ่าบ้านขอนแก่นเมืองหินเหิบ แขวงเวียงจันทน์นะครับบ่แม่นแขวงนครหลวงนะครับ ซึ่งระยะทางในการเดินทางของเขานะครับ เดินทางออกมาจากเวียงจันทน์ก็ประมาณสามชั่วโมงนะครับก็ประมาณร้อยกว่าหลักอยู่นี่เนาะ
หนักเตะบ่ได้บ่
ไม่
ร้อยกว่าหลัก ซึ่งคันแม่นกลับบ้านที่หน้ากะประมาณสองร้อยปลายหลักพอดีต่างกัน เวลาใน
เออแล้วผมกล้ามา
เวลาในการเดินทางนี่ก็มีแค่ละหกเจ็ดชั่วโมงครับฮอดบ้านน้องตีน่ายิ่งหน้าฝนแล้วนี่ก็ยิ่งจะลำบากนะครับ
ถามไอเอไมปอกตัวไหนบอ
หึ
คันคันอยากตัวไหนแล้วซื้อตัวนั้นโลดอีเมลว่า
ว่าหลาโอ้ย มาฮอดก็ว่าสิเปียงแบ้เปียงเป็ดมันก็หลายอย่างเนาะ
กินง่ายๆเอาก็ได้เนาะ
อืม
ข้างหลังข้างหลัง
เอาเอาธรรมดา
เดเบเดเด
เอาธรรมดาหั่นล่ะเนาะโอเค คลิปนี้ครับพี่น้อง เอาคือสิหนีไว้แท้หนีดีบ่
บ่มันบ่กล้ามากินเด้หั่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเงียบออกหน่อยนึง
อ่าโอเคเลยเอาสำหรับคลิปนี้ครับกขอบคุณน้องแก้มบุ๋มแล้วก็น้องตีน่านะ
คิดดีเลยบอ
บ่มีหยังหลายแต่คลิปนี้ก็
ครับที่
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
เพราะว่าตื่นเช้ามาเดหลังจากน้อยกับสิพาไอเอกับจีนาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เขายังมีภารกิจต่อเนาะ
ครับ เอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมนะครับย้ำแรงก็ได้เกียร์ป่ะนี่เกียร์จะเศร้า
เกลือเกลือเกลือแต่ตอนแรกก็เกลือ
โอ้
คือคนเฮาอะแหละเนาะ
โอเคเดี๋ยว
อืม
เบิ้งเศร้าเราก็สิเบิ้งแรงอีก
เรายังกินสองคาบเลยค่ะกินสามคาบ
โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเบาเอน้องตีนาและก็น้องแก้มบุ๋มนะครับ
ยิ้มจ้ะ
เอ้า ฝากซ่องกันแล้วกันฝากพี่น้องเขาติดตามรายการเขาเนี่ยต่อไปเขาสิมีหยังเป็นจังได
โอเค เป็นจังใดก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มตีน่าและกับเบาเอเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะเฮ็ดหยังแดซึ่งว่าเอกับตีน่าก็สิได้มาอยู่ประมาณเดือนหนึงเนาะทุกคนแล้วก็อย่าลืมทุกคนฝากติดตามตอนต่อไปเด้อ
คัน คันอยู่บ่ฮอดเดือนนี้อ้ายสิขอตัวเมื่อก่อนนะ
โอ้ใหม่เด้
ปรับใหม่วะ
ว่าคันอยู่ฮอดต้นเดือนเนี่ยว่าสิสลองไอเอก็คือบ่บ่ว่าจะเป็นแบะเป็ดก็ได้ไก่ก็ได้เลยนะ
โอเค พี่น้องต้องเข้าใจว่าบ่แม่นว่ามาเรามาเลือกกินของเพิ่นบ่แม่นครับ นี่ก็คือเพิ่นก็เลี้ยงไว้ถ้าพี่น้องหรือว่าลูกหลานมายามนะครับ
ยังไว้ค่ะ
ไปต้อนรับ
ไว้ต้อนรับ
ตั้งตั้งตั้งใจแมนเพราะว่าเขากับบ่ได้พามาดุๆเนาะเป็นครั้งแรกของไอเอเลย
ครับ คงสิบ่แม่นมีแต่อ้ายผู้เดียวที่มาน่ะลูกหลานพี่น้องไปอยู่เวียงอยู่ว่าแล้วก็ยามมาเยี่ยมมายามมีแม่เพิ่นก็ต้อนที่เนาะ
แมนแมนแมน
โอเค โอเคครับ พี่น้องครับ เอ้า
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแก้มบุ๋มสาวลาวและกติน่าสารวนาเนาะทุกคน บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกคน บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ